สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็จะพาทุกท่านมาส่งพี่ตุ๊กตาขึ้นรถกันนะครับผมเพื่อที่พี่ตุ๊กตาจะได้เดินทางไปอยู่ที่ปางแห่งใหม่นะครับผมพื้นที่ก็อยู่ในเกาะสมุยนี่เองนะครับผมก็ห่างจากปางของเราประมาณสิบกว่าโลนะครับไม่ไกลกันมากนะครับผมถ้าหากคิดถึงก็สามารถไปเยี่ยมเยียนกันได้นะครับซึ่งปางนั้นผมก็เคยไปเห็นมาแล้วนะครับผมตอนนี้รถก็มารอแล้วนะครับผมหลังจากนี้เราจะพาพี่ตุ๊กตาขึ้นรถนะครับ
ขึ้นรถง่ายนะ
ครับง่าย
ปิดฝาท้าย
ครับตอนนี้รถของเราก็ล้อหมุนแล้วนะครับผมผมแล้วก็ควานเขียวนะครับจะไปส่งพี่ตุ๊กตานะครับระหว่างทางอาจจะเจอวิวทิวทัศน์สวยๆนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ได้ชมกันเนาะนะครับผมอยากให้ทุกท่านได้ชมทัศนียภาพนะครับของเกาะสมุยนะครับผมว่ามีความสวยงามมากขนาดไหนนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้ละเอียดมากเนาะเพราะว่ากล้องเราก็ไม่ได้ดีมากนะครับผมก็เอาตามมีตามเกิดแล้วกันนะครับผมสำหรับข้างหน้าที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเป็นหาดทรายนะครับผม ซึ่งตอนนี้น้ำก็จะลดลงมากเนาะนะผมเขาเรียกว่าบริเวณนี้จะเป็นท่าเรือหน้าทอนนะครับเป็นท่าเรือเฟอร์รี่นะครับผมบรรยากาศตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับผมความสว่างของกล้องก็เลยอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมแต่ก็อ่ะถ่ายให้ดูกันคร่าวๆเนาะนะครับผมตอนนี้รถของเราก็กำลังจะขึ้นเขานะครับผมซึ่งเส้นทางก็จะชันพอประมาณนะครับและพี่โชเฟอร์บอกว่าไม่เคยบรรทุกช้างด้วยก็จะไปแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับคนและช้างนะครับผม ซึ่งพี่โชเฟอร์บอกว่าก็ไม่ได้ชำนาญนะครับในการบรรทุกช้างนะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่ถูกต้องเลยนะครับผมถ้าไม่มั่นใจก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผม อ่ะ
ค่อยๆลูก
เออได้อยู่นะได้เลยเออได้แล้วนะ
สาวเคยหมุนแต่หัวลง
ไป
เฮ้ย
ไป หมดแล้วแหละ ดูนะบริบทบริบทคือดีมากอะ ปางก็สะอาดด้วยนะครับผม สวยงามนะครับ ตุ๊กตาได้ที่ดีแล้วนี่
นี่วิ่งเอา
ดูครับแตงโมเป็นลูกเลย
ตกใจเลยวิ่งน่าดูเหมือนกันนะ
นู่นดูนู่น
มันอยู่นี่ดีแล้ว
มาไล่นิสัยมันแต่ไหนมาแล้ว
ยาก็
จำ
ยาเขามีให้นะ
ไม่มีวิ่งไม่มีไม่รู้จะตื่นอะไรหรอก
สับให้ด้วยนะ
เอาน่าดูเหมือนกันนะขาสั้นนี่
ไม่ไม่ไม่มีวิ่ง
หญ้าอยู่นี่ก็มีนะครับ คือควานไม่ต้องตัดเนาะหญ้าอยู่นี่สบายเลย
ผมผมเป็นคนตัดหญ้า
อ๋อ ก็คือแต่ว่าควานก็ดูแลช้างอย่างเดียว
ใช่ครับ
พี่ก็ทุกหญ้ามาให้นะ
ครับ
โอ้เนี่ยนะ
แล้วก็เป็นคนตัดหญ้าแล้วก็เป็นคนตัดสเปรย์ด้วย
อ๋อครับ วี ไอพีเลยตุ๊กตามาอยู่นี่
พูดพูดสด พูดพูดสดกันเลย
ถ้าควายคนไหนหยุดก็
อืมแทนนะแทนนะ
มาเลี้ยง
อืม
เจ๊กี้พอแล้วใช่ปะ เดี๋ยวกันในระวัง
ก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมเขามาอยู่นี่ก็อาหารการกินก็ดีนะครับผม
บ้านอะไร
เพราะว่าหญ้าก็มีมีพร้อมนะครับผมอยู่นี่เขามีสวนหญ้าที่ใหญ่มากนะครับ บริบทอะไรก็ดีนะครับนี่ เพื่อนๆเขาเยอะแยะนะครับ เนี่ยอาหารทางมะพร้าวนะครับผม พวก ต้นกล้วยมีพร้อม มีหญ้ากินหญ้าอยู่ข้างบน นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมน้องมาอยู่นี่ก็ให้ห่วงได้นะครับผม
หายห่วงได้ครับ
อาหารการกินดีมาก
ก้ามมะพร้าวก็มีต้นกล้วยก็มีหญ้าก็มี
ตุ๊กตาตุ๊กตาเนี่ยเรียกตุ๊กตา
ให้ห่วงได้นะครับผม
นะตรงนี้
ที่เหลือก็ มีแต่อุ๋งอิงเนี่ยนะครับผม <laughs> ไม่รู้จะไปอยู่ไหนนะครับ
หน่อยอะไรอีก
เราดูก่อนเนาะนะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ก็ไม่ไกลนะครับ ไม่ไม่ไม่ไกลจากปางเก่าเท่าไหร่นะครับผมก็ประมาณ
ก็คือนี่แบบนี้
ประมาณสิบ
หมดเป็นรอดเลยอีก
สิบห้ากิโลได้นะครับผมจากนี่ไปปางเก่านะครับผม คนส่วนใหญ่ก็รู้จักกันนะครับ ก็ ส่งข่าวส่งอะไรกันได้อยู่นะครับผม ก็หายห่วงได้นะครับ
อะไรครับ